สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ นี่นะคะ FC นะคะ วันนี้เสี่ยงโชคกันนะคะ ทุกคนนะคะ คนละใบสองใบนะคะ เห็นเพื่อนบอกว่า ถ้าถูกรางวัลนะคะ ถ้าถูกรางวัลใหญ่นะคะ จะเอานางรำนะคะ เอานางรำกี่กี่คนคะ
แล้วถือถือถือหวยเวลาจะเอาเบิดละล้ำเนี่ยเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะสาธุสาธุนะคะ ขอให้พรนั้นพันสำเร็จพันสำเร็จเด้อ
สาธุ จ้า
นางรำกสิได้รำ
มา
โอ้ยบ่ฮ้อนก็สวย
บอค่ะรำได้ค่ะ
โอ้ยฮ้อนแดดกระโดด
เช้าเช้าสายบ่ายเย็นรำได้หมดค่ะ
พญานาค
เพื่อ FC นะรำได้หมด
ปาดฮ้อนกระดกกระโดด
อุ้ยเมษาเที่ยงเที่ยงยังรำได้เลย
ปาดโธ
ยกขาไว้ไว้เอาค่ะ มันห่อนก็ได้
เป็นบังไม่หาย
เออบัง
ไม่ให้
ค่ะ
เออ ก้อนเมฆก็บ่เฮ็ดบังบดเด้เนาะ
เอ้ยเพิ่นกระบังอีใดมือมือใดมันแดดฮ้อนอีหลีแหละเพิ่นกระบังอีใด อืม
ปูเพิ่นน่ะ
นี่นะคะ รางวัลมาแล้ว อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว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 เขากำลังจะ
FC ก็มาไหว้นะคะ เดี๋ยวแม่ดาก็ไปเปลี่ยนน้ำก่อนเนาะ เปลี่ยนน้ำก่อนค่อย เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ พอดีลำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูนะว่า น้ำเราถึงไหนนะคะ โอ้ อ้าวน้ำยังไม่มาถึงนี่เลยนะคะ สงสัยจะต้องได้เอาน้ำใส่ นี่อีกแล้วนะคะ แต่สปริงเกอร์ของเรานะคะก็ นี่ อันนี้มันไม่หมุนเนาะอันนี้มันไม่หมุน แต่ว่าตัวนั้นน่ะ ตัวนี้หมุนดีอยู่ เออน้ำมันมาถึงไหนเนาะ ทำไมน้ำมันไม่มาถึงนี่ แต่ว่าอันนี้ก็เปียกดีอยู่ โอ้ยมันเป็นแบบนี้เนาะ แม่ดาก็คงจะต้องเปียกนะ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะ ต้องเดินย้อนกลับไปทางนู้นเนาะ น้ำมันไหลเบามันมันไปไม่ถึงนู่น แต่ว่าน้ำตรงนี้ เปียกโอเค แต่ว่ามันจะต้องให้มันตรงๆมันจะได้อึบ มันจะได้ไป มันจะได้ไปไกลด้วยเออ มันจะได้ไปไกลทั้งสองฝั่ง มันจะได้ถึง มันจะได้ถึงต้นไอ จะได้ถึงต้นอะไรนะ ต้น ทองอุไร ถึงกันอยู่ แต่ก็ไม่ทั่วถึงดีเท่าไหร่ แม่ดาจะต้องเอาน้ำมานี่ มาใส่ฝั่งทางนี้ เพราะว่าน้ำฝั่งทางนี้ไม่ถึง โอ้อึ๊บข้ามไปก่อนเอ้ย เปียก นี่น้ำทางนี้ยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวไปเปิดน้ำมาใหม่ก่อนนะ เพราะว่าแม่ดาใส่ปุ๋ยนะคะมันต้องให้น้ำทั่วถึงเนาะ กลับแล้วเหรอมิว มิวกลับบ้าน เดี๋ยวไปกินยาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มารดน้ำดาวเรืองนะคะ รดน้ำดาวเรือง ในกระถางแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ วันนี้ก็สายแล้วเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี มานะคะ เอฟ ซี มาแล้วก็ พอดีลำนะคะตอนช่วงเช้าเนาะ ลำเสร็จนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วก็มาลำเนาะ นี่นะคะ
ป้าบอกอันนี้กันว่าเราไปเอ็ดทิว
เอฟ ซี นะคะเอ้ยไม่ใช่นะคะลุงช่างนะคะ จะเดินทางไปไหนเนาะวันนี้นะคะพร้อม YouTube นะคะ ก็ ข่าวดีนะคะวันนี้ เอฟ ซี ก็มาไหว้อย่างไม่ขาดสายนะคะเมื่อกี้ก็ไปแล้วนะคะก็ มี เอฟ ซี จะเดินทางมาอีกนะคะวันนี้นะคะ ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ ย่าชี้แจ้งแล้วนะคะว่าวันนี้ เอฟ ซี จะเดินทางมาแก้บนด้วยนางรำเก้าท่านนะคะ แต่ก็ ต้องแบ่งกันไปแบ่งกันอยู่นะคะคอยต้อนรับ เอฟ ซี แล้วก็ไปกับลุง ช่างด้วยนะคะ งานของเราก็ยังค้างอยู่นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปกินยาก่อนแล้วก็มาทำต่อนะคะตอนนี้แม่ดาก็เปิดน้ำอยู่นะคะเดี๋ยวจะดึงสปริงเกอร์อีกฝั่งทางนี้นะคะมาใส่ มาใส่ทางด้านนี้นะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ทั่วถึงเนาะ เมื่อวานนี้ก็ยังไม่ทั่วถึงได้ครึ่งหนึ่งนะคะ จะมาฝั่งทางนี้เนาะ ไป ตอนนี้บ่าวมืดกำลังเอาสายยางดำน้ำมาใส่นะคะเพราะว่าน้ำมันไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ลองดูหญ้ามันแห้ง น้ำมันไม่ถึง จำปาตามหาแม่ หืมตามหาแม่ทำไม เป็นอะไร พูดถึงเมื่อคืนนี้นะคะที่เขา ที่บอกว่าจะเปลี่ยนชื่อให้นะ ที่บอกว่าจะเปลี่ยนชื่อให้แล้วเขาไม่ไม่กินอาหารเลยนะ ตั้งแต่เช้าไม่กินอะไรเลย สงสัยนินทาว่าเมื่อคืนนี้ว่า เปลี่ยนชื่อให้เขาหรือว่าเขาไม่ชอบชื่อนำโชค แล้วก็เป็นซึมซึมเศร้าเศร้า ไม่กินอาหารเลยตั้งแต่เช้านะคะ ให้อาหารแต่เช้าก็ไม่กินเลยหรือว่าเขาน้อยใจที่ว่านินทาเมื่อคืนนี้หรือเปล่านะ เมื่อคืนนี้นินทาว่า เขาก็นั่งฟังเนาะเมื่อคืนนี้เขาก็นั่งฟัง แล้วตื่นเช้ามาไม่กินอาหารเลย จำใจเศร้าซึมไม่กินอาหารเลย ไม่กินอาหารกับเพื่อนเลย เป็นไง สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเอาบ่าวมืดขี่มอเตอร์ไซค์ไป อ๋อบ่าวมืดเอามอเตอร์ไซค์ไป
โอ้กินเก่งมากเลย จะหมดแล้ว นั่งกินอย่างมีมารยาท อิ่มแล้วไปละ อ่าไปแล้วถอยแล้วอิ่มแล้ว